ที่เขาทำเช่นนั้นเนี่ย เขาทำเพื่อให้ แขก ที่มางานศพ ไม่รู้สึก ไม่อยากมา ทำเพื่อต้อนรับแขกเท่านั้น แต่คนส่วนรวมคนโดยส่วนมากเนี่ยมองไปอีกอย่างหนึ่ง มองว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า แต่งงานศพเพื่อกลบ หรือปกปิด ความตาย ซึ่งมันจะเกิดมีขึ้นกับทุกๆคนที่กำลังมีชีวิตกันอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัส เตือนไว้เหมือนกันว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ย สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความตาย ทุกคนที่เกิดแล้วทุกคนที่กำลังมีชีวิตอยู่เนี่ย ในอนาคตของเขา ที่แน่นอนที่สุด ที่ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงข้ามพ้นไปได้ แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือความตาย ฉะนั้นถ้าเราจะพูดตรงนี้ให้ง่ายๆหน่อยเพื่อจำง่ายๆอยากจะแนะนำ ให้ทุกคนเนี่ย คิดสั้นๆ คิดสั้นๆ คำว่าคิดสั้นๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คิดสั้น ให้คิดสั้นๆเราอย่าไปคิดยาวๆว่า โอ้ยตอนนี้แค่30 40 50อีกนาน นะอีกนาน กว่าจะตายเนี่ยอีกนาน เราอย่าไปคิดอย่างนั้นเราต้องคิดสั้นๆว่า ตอนนี้เกิดมาแล้วไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ เมื่อเราคิดสั้นๆแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วย ให้เรา คิดที่จะทำความดีเข้าไว้เยอะๆหลีกเลี่ยงความชั่วไว้เยอะๆอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปใส่ใจมันมากนัก อะไรที่ไม่มีประโยชน์ ก็อย่าไปใฝ่หาใฝ่รู้มากนัก เพราะถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะเอาไปได้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายเรา มันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองที่เราอุตส่าห์ หามาสั่งสมมาเก็บสะสมไว้ แต่สิ่งที่เราจะเอาไปได้เนี่ยมันคือความดีและความชั่วที่เราทำไว้ ด้วยเจตนารมณ์ของเราทั้งนั้นเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินเงินทองอ่ะแม้ร่างกายของเราที่เรา หามาเท่าไหร่ก็พยายาม ป้อนให้ใส่ให้ อะไรอะไรที่เห็นว่าดีอะไรอะไรที่เห็นว่าอร่อย อะไรอะไรที่เห็นว่าแปลกใหม่ เราก็พยายามดันด้นไปหามาใส่ให้ใส่ให้ แต่เวลา ถึงเวลาจริงๆเนี่ย เราต้องทิ้งเขาไว้ เราไม่สามารถที่จะเอาเขาไปด้วย ได้อย่างแน่นอน นั่นคือร่างกายของเราแท้ๆที่เรายึดติดกันว่า นะ รูปร่าง อันสวยงาม อัน น่าดูน่าชมของเราแท้ๆ คือถ้าเราคิดสั้นๆแบบเนี้ย สิ่งที่จะเกิดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี มันจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสติเตือนใจเราทุกๆวันทุกๆเวลาว่า อย่านึกว่า ชีวิตนี้จะยั่งยืน อย่านึกว่า สิ่งที่เรานึกว่ามันดีเนี่ยมันจะดีอย่างที่เรานึก มันจะดีอย่างที่เราคิด และต้องรู้ไว้ซะด้วยว่าแม้กระทั่งร่างกายของเราที่อยู่กับใจแท้ๆเวลาจากกันเนี่ยไม่สามารถที่จะนำพาไปด้วยได้ เพียงแค่เราคิดสั้นๆแบบนี้เนี่ยมันช่วยชีวิตในปัจจุบันของเราได้เยอะ ช่วยเตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่า มัวชักช้าไม่ได้อีกแล้ว มัวแต่ใช้เวลา อันมีค่า ไปสนุกสนาน เหมือนอย่างแต่ก่อนไม่ได้อีกแล้ว จริงๆแล้วคำเหล่านี้มันไม่ใช่คำที่จะสอนเฉพาะคนที่ มีอายุหรือคนที่ รู้เดียงสาเท่านั้น มันเป็นคำที่สอนควรจะสอนตั้งแต่เกิดแต่เผอิญว่า มันเป็นไปไม่ได้ว่าคนที่เพิ่งเกิดจะรู้ได้เลย ก็ต้องมาสอนกัน ใน อายุประมาณนี้ แต่ก็อีกนั่นแหละ บางทีแม้กระทั่งอาตมาเองพูดไปก็ บางทีก็ปฏิบัติไม่ได้ อย่างที่บอกว่าคิดสั้นๆบางทีมันมัวแต่ทำงานทำงานไม่เคยคิดว่าจะตาย มัวแต่คิดว่าพรุ่งนี้ จะทำยังไง พรุ่งนี้จะไปสอนเนี่ยต้องเตรียมหนังสือเตรียมดูหนังสือเวลาไหน แต่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งว่า ชีวิตพระเนี่ย โดยส่วนมาก จะคิดจะพูดจะทำเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการคิดการพูดการทำที่ดีซะส่วนมาก เพราะมันมีกรอบชีวิตโดยเฉพาะมีจีวร มีครูบาอาจารย์ มีวัดมีวา คอยเตือนอยู่รอบข้างตลอดเวลาว่า ไม่ใช่ ฆราวาส เป็นภิกษุเป็นพระอยู่ จะคิดจะพูดจะทำเนี่ยมันเตือนอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าชีวิตพระเนี่ยมีโอกาสที่จะคิดดีพูดดีทำดีฝ่าฆราวาส แต่บางครั้งบางคราวในฐานะที่ พระก็ยังเป็นปุถุชนกันส่วนมาก เมื่อคิดก็มัก เป็นไปได้ว่า คิดตามจิตสันดานเดิมๆตามอนุสัยกิเลสที่มีอยู่ ซึ่งไม่สามารถที่จะละได้ ก็มีการคิดในเรื่องที่เป็นโลภะโทสะ กันก็มีมันเป็นธรรมดาของพระที่ยังเป็นปุถุชน ก็จะไม่ต่างอะไรกับฆราวาสที่เป็นปุถุชน การที่สติเกิดเช่นนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า ถ้าดูตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้ไว้เนี่ย มันถือว่า เราไม่ได้เน้น ให้สติเกิด เป็นพิเศษ ฉะนั้นถึงความจำเป็นถึงเวลาจำเป็นเนี่ย เมื่อต้องการที่จะให้สติเกิด มันก็จะไม่เกิด เพราะอะไรเพราะว่า ทุกๆครั้ง มันเคยเกิดตอนที่จิตเราเป็นกุศลเท่านั้น ทุกๆครั้งที่เกิดเนี่ยมันเกิดตอนที่เราทำบุญทำทานเราสวดมนต์ไหว้พระเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยการทำบุญเนี่ย นะโดยย่อๆโดยหลักๆก็คือการให้ นะการให้ทานการถวายสิ่งของ การรักษาศีล การเจริญภาวนาการนั่งกรรมฐาน โดยหลักๆคือ3อย่างนี้เท่านั้นคือทานศีลภาวนานั่นเอง การให้ทานเนี่ยเรามองเห็นได้ชัดว่ามันเป็นกุศลเพราะเราได้ให้ของเราแก่คนอื่น มันมีการให้กัน การรักษาศีล ก็พอจะมองออกได้ว่าเป็นกุศล เพราะว่าเรา งดเว้น การกระทำที่ไม่ดีไม่ดี อย่างเช่นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแสดงว่าเรา ไม่ทำร้ายผู้อื่น จิตใจของเราดี แสดงว่าเราได้บุญ แต่พอมาถึงตอนภาวนานั่งกรรมฐานนี่ไม่ได้บุญตรงไหน เคยถามตัวเองไหมว่าได้บุญตรงไหน เลยรู้แล้วว่าได้บุญอยู่แล้ว มันได้บุญตรงที่ว่าไอ้ตอนที่เรานั่งกรรมฐานเนี่ย จิตเราไม่ได้ คิด สิ่งที่ เป็นอกุศลอกุศลเลย จิตเราเนี่ยอยู่กับอารมณ์ที่เป็นอารมณ์กรรมฐาน ที่จะก่อให้เกิดจิตที่ดีๆเกิดขึ้นต่อจากนั้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเพียงอย่างเดียว โดยเริ่มต้นจาก เป็นอารมณ์กรรมฐานที่ทำให้สติเกิด เป็นอารมณ์กรรมฐานที่ทำให้สมาธิเกิด เป็นอารมณ์กรรมฐานที่จะทำให้วิปัสสนาปัญญามรรคผล เกิด ฉะนั้นในเมื่อขณะที่เรานั่งกรรมฐานเจริญภาวนาอยู่เนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยว่าเราไม่ได้คิดสิ่งที่ไม่ดีเลย เราจะรู้ได้จาก อารมณ์กรรมฐานที่พระพุทธเจ้าแนะให้ไว้เนี่ย ไม่ได้มีอารมณ์กรรมฐานชนิดไหนเลยที่ทำให้จิตเป็นอกุศล เอาง่ายๆอย่างเช่นลมหายใจเข้าออกเนี่ย เคยไหมเรากำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วจิตเป็นอกุศลนะเคยไหม เรากำหนด ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอแล้วจิตเป็นอกุศลนะมีไหม หมายถึงกำหนดได้จริงๆเนี่ยนะ ถ้าเรากำหนดได้จริงๆเนี่ย จิตไม่เป็นอกุศล เมื่อไม่เป็นอกุศลมันก็เป็นกุศลนะมีแค่สองอย่าง นะเราไม่ใช่อริยบุคคลจิตของเราจะเป็นกิริยาจิตคือ ไม่เป็นทั้งกุศลไม่เป็นทั้งอกุศลไม่ใช่ไม่ได้ ในฐานะที่เรายังเป็นปุถุชนที่ยังมีกิเลสกันอยู่เนี่ย จิตมันเกิดเนี่ยมันเกิดสองจิต แต่ทุกๆครั้งที่เกิดมันเกิดทีละจิตเท่านั้น ในขณะที่เรานั่งกรรมฐานถือได้ว่าจิตของเราเนี่ยไม่คิดไปในทางที่ไม่ดี ก็เท่ากับว่าจิตของเราคิดไปในทางที่ดี ก็คือเป็นกุศล เป็นกุศลอย่างต่อเนื่อง จึงบอกว่าการนั่งกรรมฐานการเจริญภาวนาเนี่ยได้บุญมากกว่า การให้ทาน การรักษาศีล ได้บุญถึงขั้นไหนได้บุญถึงขั้นสามารถจะ เป็นแนวทาง นะนำพาให้จิตของเรานั้นเป็น มรรคจิต จิตที่สามารถทำลายกิเลส ระดับ อนุสัยได้เป็นขั้นเป็นตอนไป จิตที่สามารถที่จะระงับ ความเล่าร้อนของกิเลส ที่เคยแผดเผาจิตใจของเรามานานแสนนานไปได้เป็นอย่างดี นั่นถือได้ว่า จากการที่เรานั่งกรรมฐานจากการที่เราเจริญภาวนา ที่เป็นวิธีการที่ทำให้กุศลจิตของเราเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเป็นบาทเป็นฐาน ให้โลกุตระจิตคือมรรคและผลของเราเกิดขึ้นได้นั่นเอง เราดูตรงนี้เราจึงถือได้ว่าการนั่งกรรมฐานเนี่ยได้บุญมากกว่า คนที่มีบุญมากเท่านั้นจะเป็นคนที่ พ้นไปจากทุกข์ ในสังสารวัฏได้ และคนที่มีบุญมากคือใครก็ต้องคือคนที่นั่งกรรมฐาน แต่ก็อีกนั่นแหละการที่นั่งกรรมฐานจะให้มันบรรลุได้สมาธิได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็ต้องอาศัยพื้นฐานจิตที่มีศีลพอสมควร เพราะศีลเนี่ยตามหลักพระพุทธศาสนาท่านเปรียบเสมือนแผ่นดิน การที่เราจะสร้างอะไรทั้งทีเนี่ย เราต้องสร้าง บนพื้นแผ่นดินทั้งนั้น การที่เราจะสร้างความดีทั้งทีเราก็ต้องสร้างบนพื้น ผืนแผ่นดินจิต ที่มีศีลเท่านั้น ความดีความงาม ที่เราสร้าง จึงจะงอกงามไพบูลย์ ส่งผลอานิสงส์ ที่ดีต่อเราได้ ฉะนั้นจึงถือได้ว่า ถึงจะบอกว่าการเจริญภาวนาการนั่งกรรมฐานเป็นกุศลมากที่สุดแต่ก็หนีไม่พ้นศีล คือเราต้อง มีศีลต้องรักษาศีลได้ในระดับหนึ่ง สามารถรักษาได้มากก็เจริญภาวนาส่งผล ให้ได้มรรคผลนิพพานได้เร็วหน่อย ถ้ามีศีล น้อย ก็ต้องใช้เวลาในการเจริญภาวนามากหน่อย ศีลน้อยต้องภาวนามาก อาศัยเวลามาก ถ้าศีลมากก็ต้องอาศัยภาวนาไม่มากนัก เพราะพื้นฐานจิตเป็นจิตที่มีศีลอันบริสุทธิ์ จิตใจนั้นผุดผ่องอยู่แล้ว ก็เลยทำให้การเจริญภาวนา ที่หมายถึงการฝึกให้กุศลจิตเกิดอย่างต่อเนื่องบนพื้นฐานจิตที่มีศีล เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง จะส่งผลได้เร็วฝ่า การที่เราฝึกภาวนาบนพื้นฐานจิตที่ไม่มีศีล ฉะนั้นโดยสรุปก็คือการที่ เราจะพิจารณาชีวิตปัจจุบันของเราว่า เราได้ อยู่ในวิถีชีวิตที่ถือว่า ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราดูกันตรงไหนเราวัดกันตรงไหน ให้เราวัดกันตรงว่าวันๆนะหรือ ทุกๆครั้งหรือตลอดเวลาเนี่ยเราคิดดีกับไม่ดีเราคิดอะไรมาก ระหว่างความคิดที่ดีการคิดที่ดีกับไม่ดีเราคิดอะไรมากกว่ากัน ระหว่างคำพูดการพูดที่ดีและไม่ดีเราพูด คำเช่นไรมากกว่ากัน ระหว่างการกระทำที่ดีและไม่ดีเรากระทำ สิ่งใดมากกว่ากัน ให้เราพิจารณาตัวเราตรงนี้ก็ถือได้ว่า เป็นทั้งการฝึกสติไปในตัว เป็นทั้งการ ทบทวนชีวิต ในปัจจุบันการ อันจะเป็นบาทเป็นฐานต่อชีวิตในอนาคตการ ของเราไปในตัวด้วย <coughs> และถ้าเราสามารถทำได้เช่นนี้ตลอดไปเนี่ย ความดีทุกสิ่งทุกประการที่เราทำไว้ ก็จะเป็นบาทเป็นฐานเป็นเหตุเป็นปัจจัย ต่อความดีในอนาคตในภายภาคหน้าตลอดไปเช่นเดียวกัน จากการที่อาศัยความเคยชิน การกระทำต่อเนื่อง ถ้าทำต่อเนื่องมันก็จะเกิดต่อเนื่องแล้วก็จะส่งผลอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นะฉะนั้นในวันนี้ตามหัวข้อที่ตั้งให้ไว้นะก็ค่อนข้างจะ สูงพอสมควรแต่ถ้าดูตามนั้นแล้วมันก็คือการปฏิบัติตัวปฏิบัติใจปฏิบัติถ้อยคำวาจาการพูดการจา ไปในทิศทางที่ดีและไม่ดีเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ว่า เรามีสติควบคุมดูแลจิตใจอันเป็นหลัก ของทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นประธาน ของทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือไม่ จากการที่เราฝึกสติ ให้เกิด ในวิถีชีวิตของเราก็ถือได้ว่า พอและเหมาะที่สุด นะในวิถีชีวิตของพวกเราทุกๆคน ก็ยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะถ้าใครอยากจะ ถามบางสิ่งบางอย่าง ที่อาตมาพูดไปแล้วฟังไม่ชัดหรือฟังแล้ว แปลกๆนะหรือฟังแล้วไม่เข้าใจก็ถามได้นะ เกี่ยวกับธรรมะถ้าอยากจะถามก็ ถามได้ มีไหม จิตอยู่ที่ไหน จิตกับใจเนี่ยจริงๆก็คำเดียวกัน นะจิตเนี่ยเราพูดตามภาษาบาลี แต่ภาษาไทยทั่วไปเขาเรียกว่าใจก็จิตใจอะนะ แต่คำถามที่ถามว่า <laughs> จิตใจอยู่ที่ไหนเนี่ยแหละ มัน พูดยากแต่เราจะพูดตามหลักวิชาการก็คือ จิตเนี่ยอยู่ที่6ที่ด้วยกัน6ที่เอาง่ายๆนะ1ตา2หู3จมูก4ลิ้น5กาย7ก็ที่หัวใจ6ที่หัวใจ คือจิตเวลาเกิดเนี่ยเขาเกิด แต่ละที่อย่างที่กล่าวให้ฟังเมื่อกี้ บางครั้งก็เกิดที่ตา โดยเฉพาะในขณะที่เราดูเราเห็นอยู่เนี่ย จิตนั้นเกิดอยู่ ในขณะที่เราได้ยินก็อีกจิตหนึ่ง แต่ก็เป็นจิต ที่สามารถ ได้ยินแล้วรู้เนื้อหาได้ เช่นเดียวกับจิตที่เห็นแล้ว รู้ได้ว่าเป็นอะไร ก็รู้เนื้อหาจากสิ่งที่เห็นได้เหมือนกัน ดังนั้นคำถามที่ว่าจิตอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวโลกต้องบอกว่าอยู่ที่กาย อยู่ที่กาย อยู่ที่กาย แต่เวลาเรา นะบางวันเรา จิตเราไม่ได้อยู่เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ที่กายเลย ถามว่าจิตเช่นนั้นมีไหม มันขึ้นอยู่กับว่าจิตเนี่ยมันคือสภาวะที่ ใฝ่รู้ เรื่อยไป แต่สถานที่ที่เกิดขึ้นของเขาเนี่ยมันคือร่างกายทุกส่วน ร่างกายทุกส่วนถ้าจะยกเว้นก็ยกเว้นเส้นผม ยกเว้นฟัน ยกเว้นเล็บ ยกเว้นผิวหนังที่ เรียกว่าที่ไม่รู้สึกแล้ว ที่ตายแล้ว นอกนั้นเนี่ย เป็นจุดที่จิตเกิดได้ทั้งนั้น จิตเวลาเขาเกิดเนี่ยเขาเกิดจากการที่ มีสิ่งที่เขาต้องรับรู้ มีสิ่งที่เขาต้องรับรู้มากระทบ มาเป็นเหตุให้เขาเกิดเมื่อไรเขาจะเกิดเมื่อนั้น บางทีเราอยู่ดีๆเราจิตเหมือนกับว่าจิตไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่จริงๆเขาอยู่ที่ร่างกายทั้งนั้น เพียงแต่เรามองไม่เห็นเขานึกว่าเขาออกไปนอกร่างกาย จริงๆแล้วเขาเกิดทุกครั้งเกิดที่ส่วนต่างๆ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายทั้งนั้นเลย มันก็จะมีจิตที่พิเศษพิเศษก็คือจิตที่เหมือนกับว่าออกไปนอกร่างกาย โดยเฉพาะในขณะที่เราไม่ได้เห็น นะไม่ได้ได้ยิน ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้ลิ้มรสไม่ได้สัมผัสอะไรทางกายเนี่ย นอกเหนือจาก ช่วงระยะเวลา5อย่างนี้เนี่ยถือว่าจิตเราเหมือนกับอยู่ข้างนอกได้ด้วย แต่จริงๆเนี่ยเขาก็อยู่ข้างในเหมือนเดิม เพียงแต่เขาสามารถที่จะเอื้อม นะออกไปรับอารมณ์ภายนอกได้ เท่านั้นเอง แต่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่กาย ตลอดเวลา เพียงแต่อารมณ์ที่เขารับรู้อยู่นั้นเป็นอารมณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายเราก็นึกว่าจิต อยู่นอกกาย นะ ถ้าจะ เรียกว่า อยากทราบมากกว่านี้ ก็มีวิธีแนะนำคือให้เรียนอภิธรรมดีที่สุด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ พอที่จะทราบได้ จิตกับใจเนี่ยอันเดียวกัน อันเดียวกันคือเราใช้สองคำ ไม่ต้องแยกเพราะเขาอันเดียวกันอยู่แล้ว คือบางครั้งก็เรียกว่าจิต สำนวนไทยอะนะบางครั้งก็เรียกว่าใจ ก็เลยมาเรียกรวมกันเรียกว่าจิตใจ จิตใจมันก็คืออันเดียวกันก็คือจิตนั่นแหละ แต่เวลาเราจะละโลกนี้ไปเนี่ย เราไม่ต้องไปแยก นะ ว่าจิตใจมันอันเดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องแยกออกจากกายด้วยเพราะถึงเวลาเขาไปของเขาเอง นะมันเป็นธรรมชาติก็เรียกว่าจิตตนิยามที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือต้องอาศัยทำความดีไว้เยอะๆ
แล้วเขาไปไหนเจ้าคะถ้าเขาไป
ถามว่าไปไหน ถามว่าไปไหนใช่ไหม อาตมาต้องตอบว่า อาตมาก็ไม่ทราบว่าไปไหน แต่พอที่จะบอกได้ว่าเขาน่าจะไปไหน ตรงที่ว่า เจ้าของจิตคือคนคนนั้นเนี่ยระหว่างความดีกับความชั่ว ทำอะไรไว้มากกว่ากัน โดยเฉพาะจิตก่อนตาย จิตเรียกว่าจิตขั้นสุดท้ายก่อนตายจริงๆเนี่ย เขาได้มีอะไร นะเป็นอารมณ์เขาได้คิดอะไรอยู่ ตรงนั้นถือว่าเป็นจิตที่ เป็นตัวตัดสินได้ว่าคนนั้นจะไปไหน แต่ไม่มีใครรู้ได้ว่าจิตในขณะนั้นของคนคนนั้นหรือคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในระดับไหนคิดอะไรอยู่ แม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะมันอยู่ในสถานะที่อ่อนแอ อ่อนกำลังมากที่สุด เราก็ต้องอาศัยช่วงวิถีชีวิตที่เรายังมีพลัง ทางกายทาง ใจ เป็นหลักในการ เสริมสร้าง กุศลไว้มากๆเพื่อจะเป็นบาทเป็นฐานเป็นอารมณ์ในช่วงก่อนใกล้ตายให้เรา เพราะเราทำไว้มากเวลาใกล้ตายเราก็จะคิดถึงสิ่งที่เราเคยทำไว้บ่อยๆมากๆเป็นอารมณ์ ก็จะพอที่จะบอกได้ว่าถ้าคนทำบุญมากเนี่ย แน่นอนนะอย่างน้อยจะเกิดเป็นมนุษย์อีก หรืออย่างมากสูงกว่านั้นก็เป็นเทวดาเป็นพรหมไปได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจิตก่อนตาย เรียกว่าจิตดวงสุดท้ายก่อนตายนั่นนะสำคัญที่สุดซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ได้นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะรู้จิตผู้อื่นได้
ตัวเราเองก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบ ไม่ต้องพูดถึงก่อนตายแม้กระทั่งตอนนี้เราก็ไม่รู้จิตของเรา เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นอกจากคนที่มีสติบริบูรณ์เท่านั้น แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะเราไม่รู้เรามองไม่เห็นนะว่าจิตเราอยู่ตรงไหน จิตที่จะเกิดกับเราจะเป็นจิตเช่นไร ที่เกิดไปแล้วเป็นจิตเช่นไรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทบทวนได้แม้กระทั่งปัจจุบันที่กำลังเกิดอยู่เนี่ยเรายังมองไม่เห็นเลยว่าเขาเกิดในรูปแบบไหนเขามีอะไรเป็นอารมณ์ จิตดีหรือไม่ดีเรายังไม่รู้เลย ก็เลย เรียกว่าพูดยากว่าใครจะรู้ได้ แต่ก็พอตอบได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้แน่ เราต้องอาศัย นะอย่างที่บอกว่าวิถีชีวิตที่เรายังพอที่จะทำอะไรต่อมีอะไรได้นั่นแหละ ทำความดีเข้าไว้เยอะๆความดีนั้นจะช่วย ส่งจิตของเราให้ไปในทิศทางที่ดีเท่านั้น ได้นะ ก็ นะใกล้หมดเวลานะก็ ในวันนี้ตามหัวข้อที่ตั้งให้ไว้คือสัมมาปฏิปทาและมิจฉาปฏิปทา คือความประพฤติปฏิบัติที่ดีและไม่ดีโดยตรงกันข้าม ตามที่ได้บรรยายมาหากมีความผิดพลาดทางธรรมะตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนให้ไว้ประการใดประการหนึ่งก็ตามแต่ขอให้ความผิดพลาดนั้นเป็นความผิดพลาดของอาตมาแต่เพียงผู้เดียว และขอให้ทุกท่านที่ตั้งอกตั้งใจสดับตับฟังธรรมะในวันนี้ และในวันข้างหน้าและวันที่ผ่านมา โปรดได้นำไปใช้เป็นวิถี แนวทางในการปฏิบัติตน ในการนำพาชีวิตของตนให้เป็นไปในทิศทางที่ดี โดยทั่วหน้ากันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดจนประสบกับ มรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ
รายการนาทีแห่งธรรม ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่าน ร่วมแสดงความคิดเห็น แบ่งปันประสบการณ์ หรือเสนอแนะหัวข้อธรรมะที่ท่านสนใจ โดยส่งจดหมายมาได้ที่ รายการ นาทีแห่งธรรม ศูนย์ผลิตรายการโทรทัศน์และวิดีโอเทปเพื่อการศึกษา ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ 12110